ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2534 เป็นวันเจ๊กเที่ยวพอดี ตรุษจีน เจ๊กเที่ยว วันนี้ได้รับเงินแตะเอียมาก ใครๆก็มาแตะเอียกัน แต่คำว่าแตะเอียนี่หมายความยังไงก็ไม่ทราบ สำหรับในตอนนี้ เป็นตอนที่ 3ของเล่มที่ 20ก็ จะขอนำเอาของเรื่องอำเภอสรรบุรีมาเล่าสู่กันฟังต่อไป เพราะก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลก นั่นคือว่าขณะวันหนึ่งยังพักอยู่ที่อำเภอสรรบุรีที่วัดสองที่วัดศรีสะเมือง ก็มีโยมผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อเช้ามาบอกว่า นาของเธอทำไม่ดี ไม่ได้รับผลดี ก็ถามว่าโยมซื้อที่นาเนี่ยซื้อมากี่ปีแล้ว โยมเช้าก็บอกว่าฉันซื้อมา5 ปี ก็ถามว่าโยม สังเกตหรือเปล่า ว่าที่นาของโยมน่ะ ปกติมีพวกกระเบื้องมีพวกอิฐมาก คล้ายๆกับเป็นที่วัดเก่า โยมเช้าก็บอกว่าใช่เจ้าค่ะ ยังตอบว่าถ้าอย่างนั้นที่นั้นต้องมีที่ธรณีสงฆ์ ถึงแม้ว่าโยมจะซื้อจากใครก็ตามสิทธิของสงฆ์ยังไม่ขาด เมื่อสิทธิของสงฆ์ยังไม่ขาดก็ถือว่าโยมเอาที่สงฆ์มาทำมาหากินโดยไม่รับอนุญาต เธอก็ถามว่าจะทำยังไงฉันจะขออนุญาตใคร ก็บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันตามแบบที่หลวงพ่อปานเนี่ยเคยแนะนำ คือว่าให้โยมเช่าที่สงฆ์ สถามว่านามีกี่ไร่เธอก็ตอบว่านามี20 ไร่เศษ ให้เช่าที่ปีละ100 บาทโยมจะเช่าได้ไหมแกบอกว่าได้ แล้วถามว่าจะเอาเงินไปให้ใคร ก็บอกว่าเงินไม่ให้เจ้าวาดวัดใดวัดหนึ่งก็ได้บอกว่าชำระหนี้สงฆ์เช่าที่ดินทำมาหากิน จะเช่าอย่างนี้ตลอดไป จนกว่าจะสิ้นชีวิต แกก็ตกลง แกเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นปีนี้ฉันต้องจ่าย600 บาท ถามว่าทำไมต้องจ่ายตั้ง600 บาท แกบอกว่าทำมา5 ปีแล้วเจ้าค่ะปีละ100ปีนี้อีกปีก็เป็นอีก100 บาทก็เป็น600 บาทเขาถาม เคยถามว่าหนักใจไหม เวลานั้นค่าเงินยังสูงเมื่อก๋วยเตี๋ยวยังชามละ20 สตางค์ แกบอกว่าไม่หนักใจ หลังจากนั้นแกก็นำเงินมาถวาย600 บาท จึงได้มอบให้เจ้าอาวาสบอกว่าเงินจำนวนนี้นะจะไปใช้เป็นส่วนตัวไม่ได้ ต้องใช้ในเรื่องของสงฆ์โดยเฉพาะจะเป็นเงินก่อสร้างก็ตามซื้ออาหารถวายพระก็ได้เป็นสังฆทาน ให้เป็นเรื่องของสงฆ์ไปไม่ใช่เงินส่วนตัวเจ้าอาวาสก็รับคำ หลังจากนั้นก็เดินทางกลับกรุงเทพ พอรุ่งอีกปีหนึ่งก็เดินทางไปเทศอีก มาเที่ยวนี้ปรากฏว่าโยมเช้าเล่าให้ฟัง เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเป็นเรื่องแปลก หลังจากชำระหนี้สงฆ์แล้ว ก็ลงมือทำนา หว่านข้าวพอข้าวขึ้นดี ก็ปรากฏฝนแล้งติดต่อกัน 2-3 เดือน ช่วงกลางปี ข้าวของคนอื่นเสียหมด ต้องไถใหม่หว่านใหม่ แต่ว่าของฉันเขียวเยอะอุ่มไม่ต้องหว่านใหม่ไม่ต้องไถใหม่ไม่เสียหายเลย ก็เลยบอกว่าโยมทำถูกต้องมันก็ดีแบบนี้แหละ ที่อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการเดา ความจริงไม่ได้มีความรู้จริง ที่ถามก็บอกว่าที่ของโยมอาจจะเป็นที่วัดนั่นก็ไม่ใช่มีตาทิพย์ แต่ตามที่สังเกตในเขตอำเภอสรรบุรี เป็นเมืองด่านเก่าสมัยก่อนมีการรบราฆ่าฟันกันมาก วัดวาอารามก็พังวัดบางสถานที่มีที่ประมาณ2 ไร่ก็มี บางที่เหลือที่เขตวัดเหลือที่1 ไร่ก็มี แสดงว่าการสร้างวัดซับซ้อนกันหมายว่าวัดเก่าพังไปก็สร้างวัดใหม่ และชื่อเดิมของวัดเก่าก็คงไว้ ขยักที่ไว้หน่อยหนึ่งแล้วสร้างวัดใหม่ทับลงไปขยายที่ออกมา ก็เป็นว่ากันว่าการเดานี่ก็เป็นของไม่แปลก ที่จะบอกว่าที่ธรณีสงฆ์ถึงแม้จะเป็นวัดก็ตาม เป็นวัดที่มีพระอยู่ก็ตามวัดที่ไม่มีพระอยู่วัดร้างก็ตาม หรือแต่อาคารพังๆก็ตามหรือไม่มีอาคารเลยก็ตาม แต่ที่เขาถวายเป็นที่ของสงฆ์แล้วสงฆ์ยังไม่ขาดสิทธิ สิทธิของสงฆ์ยังมีอยู่ นี่เรื่องของยอมเช้านี่ก็น่าคิดเช่นเดียวกัน ว่าอยู่ๆอาตมาก็เดาส่งเดชบังเอิญเป็นตรงเข้า และในที่สุดแกทำอย่างนั้นทุกปีนาแกไม่เสีย ชาวบ้านเสียสักเท่าไรก็ตามแกไม่ยอมเสีย ก็รู้สึกว่าในภายหลังต่อมารู้สึกว่าเป็นคนมีกินมีใช้มากขึ้น เมื่อผลก็นาดี นี่ต่อมาหลังจากนั้นก็กลับจากกรุงเทพ เมื่อกลับกรุงเทพแล้วก็มีความเห็นว่าเวลานั้นป่ายังมีเยอะ คิดว่าการอยู่ในกรุงเทพ มีความคึกคักเกินกว่าในผู้คน ไม่สะดวกในการเจริญสมถะภาวนา ตอนนี้ญาติโยมโปรดทราบว่าออกจากวัดบรมโคมาเมื่อปีพ.ศ. 2500 เมื่อปีพ.ศ. 2500 นั้นป่วย แต่ก่อนที่จะป่วย3 ปี มีเสียงบอกว่าหลังจากนี้ไป3 ปีคุณจะป่วย และคุณจะต้องนอนโรงพยาบาล2 ปี หลังจากนั้นแล้วให้ออกจากวัด พระพรรษาครบ20ก็เกิน20แล้ว ให้ออกจากวัดจึงจะได้ดี ถ้าไม่ออกจากวัดจะไม่ได้ดีคำว่าได้ดีนี่หมายถึงธรรมะ ไม่ใช่ยศถาบรรดาศักดิ์ ถ้าความดีตามที่คุณต้องการต้องออกจากวัดเมื่อพรรษา20ก็บังเอิญป่วยจริงๆพอเข้าปีที่3ก็ป่วย ก่อนจะป่วยก็ฝังนิมิตพระอุโบสถสองหลังควบกัน เพราะมันเริ่มป่วยใหม่ๆไอ้ท่านบอกว่าอีก3 ปีคุณจะป่วยหนักนั่นมันหมายความปีนั้นเริ่มป่วย รู้ตัวว่าจะป่วยหนักอาจจะทำอะไรไม่ได้การก่อสร้างอาจจะทำไม่ได้ต่อไป ก็เลยสร้างโบสถ์ทีเดียวสองวัดพร้อมกัน เข้ามาปีที่2เวลาไปตรวจงานก็เดินไม่ค่อยไหว ต้องพยุงกัน พอเข้ามาปีที่3โบสถ์สองหลังเสร็จ พร้อมกัน ฝังนิมิตเดือนเดียวกัน เมื่อตัดนิมิตเสร็จก็เดินทางเข้าโรงพยาบาล กรมแพทย์ทหารเรือ หลังจากนั้นแล้วก็มาพักที่วัดชินโนรส มีเจ้าคุณโทนเวทีเป็นเจ้าวาดท่านเป็นคนชัยนาท ก็ถึงได้มาเที่ยวชัยนาทได้เพราะอาศัยท่านชัยมาบ้าง ท่านนำมาเทศแทนบ้าง เห็นว่าป่ามีความสุข ก็อยากจะอยู่ป่าตามเดิม คิดว่าการออกจากวัดเข้าป่าตามเดิมจะมีความสุขมาก รายการที่หนึ่ง เราจะไม่ต้องบิณฑบาต เพราะจะถือว่าอาหารที่เทวดานางฟ้าให้พอใจแล้ว รายการที่สอง ไม่ยุ่งกับคน เพราะการยุ่งกับคนนี่หนักใจมาก คนมีสภาพไม่ค่อยจะแน่นอน ท่านนี่ตรงไปตรงมาก็มีท่านโกงไปโกงมาก็มี บางทีตรงมั่งโกงมั่งก็มี ก็เลยคิดอยากจะออกป่า จึงหาทางขอย้ายมาอยู่ที่วัด สำนักสงฆ์อะไรพระว่าโพธิเจริญพระว่า โพธิเจริญนะ หลังจังหวัดชัยนาท จำชื่อไม่ได้แล้วเพราะว่า นานมาแล้ว เวลานั้นก็มีเจ้าคุณภาวนาพิรามเถระ เป็นเจ้าสำนัก ย้ายออกไปจากวัด ในวัดในจังหวัด ไปตั้งเป็นสำนักวิปัสสนา พอเห็นสำนักเข้าก็ดีใจคิดว่าที่นี่เป็นสำนักวิปัสสนา เป็นที่ถูกใจเราต้องมีกุฏิเล็กๆเป็นที่อยู่แคบๆก็ชอบใจ ทั้งนี้เพราะอะไรว่าที่อยู่แคบๆมันอยู่จำกัดทำความสะอาดก็ง่ายไม่ต้องวานใคร แค่กวาด 2-3 แกลกก็เกลี้ยงเกลาแล้วถู 2-3 ทีก็เกลี้ยงเกลาแล้ว ก็ชอบใจ แต่ขั้นมาอยู่ที่นี่เข้า เมื่อปีพ.ศ. 2503 ขั้นย้ายออกมาอยู่จริงๆก็ต้องตกใจภายหลัง เพราะว่าการเจริญภาวนาของท่านใช้แบบเดียว ใช้แบบฉบับโดยเฉพาะของท่านที่เขาตั้งกันขึ้นใหม่ สำหรับอาตมานั้นช่ำชองมาในกรรมฐาน40ก็เลยไม่เป็นที่ถูกใจของเจ้าของสำนัก และคณะนักปฏิบัติ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา ท่านให้เจริญอย่างท่านก็ได้บอกว่าผมทำแล้ว อย่างนี้ถ้าทำแล้วสมมติมาอย่างนี้ก็ทำแล้วจากนั้นก็ทำแล้วจากนั้นก็ทำแล้ว เราต้องการจะทำต่อ แต่ถ้าให้ทำตามท่านเราก็ต้องถอยหลังกลับ ก็เลยเป็นที่หนักใจอยู่ที่นั่นหลายปี 2-3 ปีทนอยู่ แต่การทนอยู่เนี่ยบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ทนอยู่เพราะว่าต้องการสงเคราะห์คนสงเคราะห์เด็ก วิธีสงเคราะห์มีว่าต้องตั้งตนเป็นหมอดู ความจริงการดูเนี่ยบางทีขอแบมือดูบ้างขอดูหน้าบ้าง ก็ดูส่งเดชไป เมื่อแท้จริงๆใช้กำลังใจ กำลังใจดูนี่ได้ผลมาก เพราะอันดับแรกจริงๆที่เด็กจะเชื่อเฉพาะอย่างยิ่งเด็กนักเรียนหญิง เด็กนักเรียนหญิงมาเป็นประจำการมาของเธอก็มีความต้องการหนึ่งต้องการสอบไล่ได้ แต่การที่สองอยากจะรู้จักคู่ครอง ในเรื่องคู่ครองรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาจริงๆท่านก็เลยบอกไม่หนักใจ แต่ว่าในเมื่อเธอถามอย่างนั้นก็เลยบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันขณะนี้เป็นนักเรียนเรื่องคู่ครองไม่แปลก คู่ครองเมื่อไรก็ได้ถ้าเราเรียนจบ ถ้าเรียนไม่จบได้คู่ครองก็ได้แต่คู่ครองนี้ไม่จบ มันจะไม่มีการจบในการครองเรือนต้องเปลี่ยนหน้ากันอยู่เรื่อยๆ อันดับแรกต้องมีความอดทน มีความมั่นคงในกิจการที่เราจะพึงทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเรียน เธอก็ถามว่าปีนี้จะสอบได้ไหม ก็เลยบอกว่าหลวงพ่อมีวิธีการมีความรู้ พอได้สอบได้ทุกคน เธอก็ถามว่าทำยังไงมีคาถาไหม เพราะว่าถ้าก่อนหน้าวันสอบ3 วันให้มารับน้ำมนต์ แต่ว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอทุกคนจงอย่านอนดึก ตอนเย็นกลับบ้านอาบน้ำท่ากินข้าวกินปลาเสร็จพักผ่อนดีแล้วทำการบ้านให้เสร็จ แล้วดูหนังสือที่จะเรียนวันต่อไป ให้อย่านอนดึก อย่าฝืน วิชาความรู้ต้องดูตั้งแต่ต้นปีไม่ใช่ไปรวบรวมปลายปี ถ้าหากว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ให้เที่ยวเฉพาะคืนวันเสาร์ คืนวันอาทิตย์อย่าเที่ยวว่าวันจันทร์ต้องเรียน เธอก็เชื่อ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เด็กที่มีปัญหาต่างๆ ก็มาถามก็บอกให้ เป็นว่าทุกวันมีเด็กๆมาเด็กๆตั้งแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กโรงเรียนสตรี มาเป็นประจำเขาบอกว่า มีคนที่นั่นบอกว่าโรงเรียนเนี่ยสอบตกมาก ปกติแล้วได้ 50% เศษ ส่วนใหญ่จะตกมาก ในเมื่อเธอได้รับคำแนะนำแบบนั้นก็ให้กำลังใจเธอทุกวันทุกวันเธอมากัน เวลาพักตอนเที่ยง จนกระทั่งครูบาอาจารย์เขาเริ่มสงสัยคิดว่าเด็กจะติดไสยศาสตร์ ก็มีครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งท่านทราบ เพราะว่าไม่ใช่ไสยศาสตร์ ที่นั่นเป็นพุทธศาสตร์แต่แนะนำเด็กให้มีความขยันหมั่นเพียร แต่ปีนั้นพอกลางปีอาจารย์ใหญ่ก็แปลกใจว่าเด็กทำไมดีขึ้น พอถึงปลายปีสอบ เด็กได้ 100% เต็ม ไม่มีใครตกเลยครูตกใจ ที่สงสัยว่าจะเป็นไสยศาสตร์ในที่สุดก็มาเอง มาสังเกตการดูเองว่าเด็กมารับทราบอะไรไปจากที่นี่บ้าง สำหรับพ่อแม่ของเด็กก็ทำบุญที่วัดนั้นมากขึ้น จนทั้งล้นศาลา ก็เป็นว่าตอนนี้มาว่าถึงวัดและวัดนั้นวัดนี้ ความจริงตั้งอยู่ห่างจากตลาดประมาณครึ่งกิโลเมตร ก็เดินไปบิณฑบาตในตลาดทั้งสายเหนือและสายใต้ แต่ว่าที่เป็นที่น่าแปลกใจคือว่า อาหารพอแต่เพียงแค่เช้า ตอนเพลต้องทำอาหารกิน เมื่อไปอยู่ 2-3 วันก็คิดว่าเรามาอยู่กับท่าน เราก็ควรจะไปบิณฑบาต จะมานั่งกินนอนกินเจ้าของบ้านก็จะหนักใจ แต่วิธีการบิณฑบาตก็ใช้อิติปิโสภควาตามปกติ ตั้งแต่เริ่มห่มผ้า จะไปบิณฑบาต ก็นึกถึงบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอิติปิโสทั้ง3ห้อง นึกในใจพอสบายๆเมื่อเดินนำหน้าพระ เพราะพระที่อยู่ต้องอ่อนอาวุโสกว่า เป็นนั้นว่าเด็กถือเป็นโตสองเถาตามพระไปตามปกติเป็นโตสองเถาไม่เต็ม วันนั้นเป็นโตสองเถาเต็ม แล้วต้องเขายืมเข้ามาอีกเถา ก็ต้องหิ้วถ้วยแกงมาอีกด้วย พอวันที่สองก็บอกให้เด็กไปสี่เถา ปรากฏว่าสี่เถาก็ไม่พอ พอวันที่สามให้เด็กเอาไปหกเถา หกเถาก็ไม่พอ ก็เป็นว่าให้ถือเป็นโตวันหกเถา แต่ว่า ถ้าอะไรมันเกินจากนั้นก็หิ้วมาให้หิ้วถ้วยที่เขาถวายมา ตอนแรกไปบิณฑบาตในตลาดทางสายใต้ก่อน ต่อมาทางสายเหนือทราบ ก็บอกว่ามาสายเหนือบ้างที่เจ้าค่ะ ก็เลยแบ่งกันไปไปสายใต้7 วันไปสายเหนือ7 วัน ทั้งแต่ละสายก็ล้นแบบนั้นเป็นโตหกเถาล้นเหมือนกัน ต่อมาตอนกลางไม่ได้ผ่าน ตอนกลางก็บอกว่าขอให้ผ่านสายกลางบ้าง ก็เดินผ่านสายกลางต้องเพิ่มเป็นโตอีก3 เถา รวมความว่าต้องใช้เป็นโต9 เถา แล้วก็ยังต้องหิ้วถ้วยพิเศษมาอีก ที่เกินจากปิ่นโต รวมความว่าการใช้บทอิติปิโสภควาในบรรดาแต่พุทธบริษัท เป็นการย่อมไม่ใช่หวังจะหาลาภยศ เป็นการรักษาสมาธิเพื่อเคยทำมาก่อน แต่ก็เป็นประโยชน์ให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกคน เท่าที่ท่านเล่าให้ฟัง เพราะว่าตั้งแต่ท่านไปบิณฑบาตฉันคล่องตัวขึ้นมาก <coughs> การค้าขายดีขึ้น เพราะพ่อค้าแม่ค้าเขามีบัญชีเป็นที่สังเกต การค้าขายดีขึ้นมีการคล่องตัวขึ้นมากไม่ขอให้ท่านบิณฑบาตเรื่อยๆก็บิณฑบาตเรื่อยๆเป็นปกติ แต่ว่าการอยู่ที่นั่นบรรดาท่านพุทธบริษัท ต่อมาก็มีพระที่วัดนั้นไปเป็นเจ้าวาดวัดพรวน ก็ให้ไปเป็นเพื่อนพรรษาหนึ่ง พอไปเป็นเพื่อนท่านเข้าก็ปรากฏว่า ปฏิปทาของท่านเก่งเป็นพิเศษ นั่นคือท่านเจ้าวาดเที่ยวทุกคืน ถึงเวลาตอนค่ำก็เข้าบ้านกลับมาก็ดึกทุกคืน แต่ว่าที่นั่นก็เหมือนกัน มีสุนัขอยู่ฝูงใหญ่ อาตมาไปที่ไหนก็มีสุนัขตามสุนัข12 ตัวก็ตามไปสุนัขใหม่ก็เกิดก็ตามเข้ามา มีสุนัขฝูงใหญ่ต่อมา เวลาไปบิณฑบาตข้าวก็ดีไอ้ปีนั้นก็แปลกน้ำท่วมข้าวเสียหายหมด เรียกว่าทุ่งขาวหลง ปรากฏอาตมาออกจากมาออกพรรษาอาตมาเข้าไปกรุงเทพสัก1 เดือน กลับออกมาหมาทุกตัวผอมหมด เด็กทุกคนก็บ่นว่ากินข้าวเวลาเดียวครับ ถามว่าทำไม ก็บอกว่าไปบิณฑบาตชาวบ้านเขาไม่ได้ใส่บาตร เพราะข้าวในทุ่งนาเสียหมด เขาใส่บาตรเหมือนกันแต่น้อยเจ้าทันทีไม่พอกินพระก็ฉันเวลาเดียวที่เด็กก็กินเวลาเดียว เจ้าสุนัขก็ต้องอดที่ 2-3 วันได้กินครั้งหนึ่ง วันรุ่งขึ้นอาตมาไปบิณฑบาตน้ำยังท่วมมากต้องใช้เรือ ก็ให้เด็กเอากระมังใหญ่ใส่ไปด้านท้าย แล้วบาตรใส่ไป4 ลูก ให้เด็กพายหัวไปท้ายพระเขาก็หัวเราะกัน เขาถามว่าจะไปใส่อะไร ก็บอกว่าจะไปใส่ข้าว เขาบอกบิณฑบาตทุกวันมันไม่ได้ถึงครึ่งบาทหรอกนะ พอไปส่งลูกยังได้ลูกก็ไม่ถึงครึ่งบาทเลยรวมแล้วได้วันประมาณ1 บาท พระทั้งหลายองค์ ก็เลยบอกก็ลองดูกันแล้วกัน เขาจะใส่หรือไม่ใส่ก็เตรียมไปเผื่อว่าเขาจะใส่เขาไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรแล้วไม่ได้แบกไปหาม เขาใส่เรือมา วันนั้นพอไปบิณฑบาตเข้าจริงๆ ทุกบ้านวิ่งกันวุ่นวายหมดตรงหน้ามาแล้วตรงหน้ามาแล้วต่างคนต่างใส่บาตร บาตร4 ลูกก็เต็ม กระมังที่เตรียมไปใส่ก็เต็ม เต็มทั้งบาตรทั้งกระมัง เจ้าสุนัขที่เลี้ยงไว้ในวัดทั้งหมด พยายามปกติที่เคยอยู่มันจะต้องกินข้าวกับกับ ถ้าไม่มีกับมันไม่กินถ้ากินมีกับไม่ชอบใจมันก็ไม่กิน แต่ว่าคราวนี้เมื่อได้ข้าวมาแล้วให้ข้าวเปล่ากินมันกินซะย่ำแย่เลย เพราะมีหิวมาหลายวัน พระเขาก็แปลกใจว่าทำไมท่านมาแค่เมื่อคืนนี้ ถ้าตอนเช้าไปบิณฑบาตทำไมจึงมีคนใส่บาตรมากมายอย่างนี้ ก็เลยนึกในใจว่าอำนาจพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ พุทโธอัปมาโนคุณพระเจ้าหาประมาณไม่ได้ ธัมโมอัปมาโนคุณพระธรรมหาประมาณไม่ได้สังโฆอัปมาโนคุณพระสงฆ์หาประมาณไม่ได้ เพราะว่าก่อนจะไปใช้อิติปิโสภควาตามเดิม บทนี้เราใช้กันยันตายบรรดาท่านพุทธบริษัท อะไรก็ตามต้องขึ้นอิติปิโสกันก่อน เพราะถ้าเราไม่ไหว้พระพุทธเจ้าไม่ไหว้พระธรรมไม่ไหว้พระอริยสงฆ์เราจะไหว้ใครกัน เรานึกภาวนาด้วยความเคารพแต่ก็เป็นที่น่าแปลกบรรดาท่านพุทธบริษัท ขณะที่ขณะนั้นปรากฏน้ำขาวโพลนเลยยอดข้าว ชาวบ้านสิ้นความหวัง หลังจากนั้นไม่กี่วันน้ำลด ก็ปรากฏว่าข้าวเขียวตามเดิม ชาวบ้านเขาก็ดีใจกันมากเขาบอกว่าน้ำท่วมขนาดนี้นะครับ ตามปกติพวกผมต้องตายกันแน่ เพราะอะไรเพราะไม่มีข้าวจะกินข้าวต้องเสียหมด ทีนี้ปรากฏว่าข้าวดีตามเดิมข้าวดีมาก นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทด้วยอำนาจพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ย่อมมองเห็นกันชัดๆ และหลังจากนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัท ขณะที่อยู่ที่วัด โพศรีภาวนา จำชื่อไม่ได้แล้ว ใครเดินไปแถวนั้นก็ดูด้วยกันแล้วกันนะที่จังหวัดชัยนาท มีเจ้าคุณภาวนาท่านเป็นหัวหน้าวัด แต่ว่าต่อมาก็เกิดความหนักใจนิดหน่อย เพราะอะไรเพราะว่าการเจริญกรรมฐานของท่านดีมาก ของแต่ละทุกคนก็ดีมาก แต่ว่าท่านไม่พอใจที่ไม่ทำตามท่าน ให้เราจะทำตามท่านมันก็ไม่ไหวอีกเหมือนกัน คนเคยแบกไม้ซีก แล้วต่อมาก็แบกไม้ท่อน ต่อมาก็แบกซุง ต่อมาก็หามซุง ให้กลับไปแบกไม้ซีกใหม่นี่มันก็แย่เหมือนกัน ในที่สุดเห็นว่าท่านไม่พอใจก็ ใช้วิธีย้าย วัดปากคลองมะขามเฒ่า ท่านพระครูวิชาญชัยคุณชอบกันมาก ท่านกำลังมีเรื่องหนักใจเรื่องโรงเรียนเขาฟ้องจะยึดโรงเรียน เขาไปกู้เงินเข้ามาหรือว่าเอาไม้เข้ามาก็ไม่ทราบ แล้วก็เงินชำระไม่หมดเขาก็ฟ้องจะยึดโรงเรียนก็เลยไปช่วยท่าน วิธีช่วยก็ไม่มีอะไรใช้วิชาหมอดู เพราะวิชาหมอดูนี่เป็นเครื่องเรียกคนได้ดีมาก การหมอดูดูหมอไม่เรียกเงิน ให้เงินค่าดูก็ไม่เอา แล้วก็ดูให้ ตามที่จะเพิ่งดูได้ แต่ว่าทุกคนก็บอกว่าตรงตามความเป็นจริง ดูเขาให้ดูอะไรทราบไหมไม่ได้ลงเลข ใครให้ดูขอแบมือขวาบ้างแบมือซ้ายบ้างดูหน้านิดหน่อยบ้างดูมันส่งเดช แล้วดูส่งเดชไปเอามือตาไปจับที่มือเขา ใจเราก็คิด ตามอารมณ์ของใจ ถ้าไม่รู้เส้นหรอก ถ้าเส้นไหนเป็นยังไงเส้นไหนเป็นยังไงเขาถามบอกไม่รู้ ฉันต้องดูทีเดียวทั้งมือ แล้วก็พยากรณ์ตามความรู้สึกก็เป็นที่ชอบใจของคนในเมื่อเป็นที่ชอบใจของคนบรรดาแต่พุทธบริษัทจิตเป็นกุศลก็เกิดขึ้น คนที่เขาดูไว้ให้เขาถ้ามันตรงตามความเป็นจริง อย่างนั้น ความเลื่อมใสมันก็เกิดความศรัทธาก็เกิด ต่อมาก็ชวนกันมาเวลาวันพระวันเจ้าเวลามีงานก็มีคนมาทำบุญมาก ในที่สุด เรื่องของการมีคดีระหว่างพระครูวิชาญชัยคุณกับเจ้าของเงิน ก็เลิกลากันไป ทั้งนี้เพราะมีคนเข้ามายื่นมือมาช่วยในการชำระหนี้ แต่ว่ามันช่วยให้เป็นการส่งผ่อนต้องส่งหนี้คืนโดยไม่มีดอก แต่ว่าเป็นการส่งผ่อนเมื่อไรก็ได้ ก็ถือว่าได้ช่วยกันสร้างโรงเรียนปริยัติธรรมที่นั่นพอดีหลังหนึ่ง ความจริงไม่ได้สร้าง ช่วยกู้หน้าแทนที่เขาจะรื้อโรงเรียนไป ให้โรงเรียนมันทรงตัวอยู่ตั้งจนทั้งในปัจจุบันนี้ตอนนี้หลายปีแล้วไม่ได้ไปไม่ทราบว่าสภาพเป็นยังไง หลังจากที่อยู่วัดปากคลองคำเท่าคิดว่า จะอยู่ช่วยที่นั่นเพียง2 ปี ก็บอกกับท่านพระครูวิชาญชัยคุณบอกผมขออยู่2 ปีนะครับ ถ้าผมจะเดินทางต่อไปความมุ่งหมายจริงๆก็มีอะไรจะเข้าป่า เวลานั้นป่ายังมีมาก ออกจากหลังวัดสิงห์ไปเดี๋ยวเดียวก็พบป่าแล้ว ยังนั่งรถไปจังหวัดกำแพงเพชรเห็นป่าทั้งสองข้างป่าสัก อยู่ติดถนน ไม่ใช่ต้องเดินเป็นวันๆอย่างสมัยนี้ คิดว่าโอกาสดีเมื่อไรจะเข้าป่าเมื่อนั้นแต่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน โอกาสที่จะเข้าป่ามันก็ไม่มีทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าหลวงพ่อสำเภา หลวงพ่อสำเภาอยู่ตรงข้ามกับจังหวัดชัยนาท ท่านมีความต้องการจะหาพระสอนกรรมฐาน เมื่อปีพ.ศ. 2508 ต้องการให้หาพระสอนกรรมฐานก็ให้เสริมศรี นามสกุลว่ายังไงทรงสิริ มาติดต่อ ที่แรกก็ไปเช้าแล้วรุ่งขึ้นกลับ ไปเช้ารุ่งขึ้นกลับ ต่อมาท่านขอให้นิมนต์ให้ไปจำพรรษาที่นั่นก็ไปจำพรรษาที่นั่น ช่วยสอนกรรมฐานก็พอดีได้ตำราของอาจารย์สุข ได้ตำรามโนยิธิซึ่งเป็นวิชาที่ง่ายที่สุด มาสอนเป็นการสอนเต็มกำลัง ปีนั้นคนที่ฝึกก็ดีจริงๆสอนเต็มกำลังทุกคนไม่เกิน10 นาที สามารถไปได้ตามปกติไปได้สะดวกสบายมาก ท่องเที่ยวตามภพต่างๆได้แบบสบายๆไปเป็นกลุ่มไปเป็นหมู่เป็นกลุ่มก็ได้ เรียกว่าเป็นที่น่าพอใจ แต่เมื่ออยู่ได้ไม่นานนักประมาณปีเสร็จก็ปรากฏว่าหลวงพ่อสำเภาตาย เมื่อก่อนนี้หลวงพ่อสำเภาจะตายก็รู้สึกว่าเจ้าวาดวัดท่าซุงปฏิมนต์ไว้ นิมนต์3 ครั้ง ในที่สุดก็ ในเมื่อท่านนิมนต์ใหม่ๆก็ไม่ยอมรับ ถ้าครั้งที่3นี้เขาปฏิมนต์ก่อนนี้เขาจะปฏิมนต์ก็มีรูปภาพหลวงพ่อใหญ่ คือพ่อผู้สร้างพระพุทธนพลงวันนี้ก็แล้วกันอย่าถือผู้สร้างเลยนะ เพราะวัดนี้ตั้งมานานก่อนอยุธยา ก่อนจังหวัดอยุธยาตั้งประมาณ30 ปีแล้วก็พัง เป็นวัดร้างเมื่อปีพ.ศ. 2332หลวงพ่อใหญ่มาปักกลดที่นี่ และชาวบ้านเขาก็ขอให้พักที่นี่ให้เป็นเจ้าวาดที่นี่เป็นเจ้าของวัด เห็นภาพท่านนั้นบอกว่า วัดนี้คุณเคยบำรุงให้เจริญรุ่งเรืองมาแล้ว2 ครั้งในอดีต ครั้งนี้ขอให้ทำเป็นครั้งที่3ครั้งสุดท้ายต่อไปคุณยังไม่มีโอกาสเกิดมาได้ทำอีกต่อไปแล้ว ไอ้คำไม่ได้เกิดนี่หมายความว่ายังไงก็ไม่ทราบบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเวลานี้สัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วขอหยุดก่อน เพราะความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนรับฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี